อย่าลืมกดติดตามช่อง TrendTech หก ของเราเพื่อไม่พลาดการอัปเดตเทคโนโลยีใหม่ล่าสุดวันนี้ เราจะพาทุกคนไปพบกับสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่จาก Poco ที่สร้างความตื่นเต้นในวงการมือถือปี สองพันยี่สิบห้า นั่นคือ Poco X แปด Pro ห้า จี มือถือที่มาพร้อมความแรงความสวยและฟีเจอร์ระดับเรือธงในราคาที่จับต้องได้สำหรับใครที่กำลังมองหามือถือที่ครบเครื่องทั้งสเปคกล้อง แบตเตอรี่และดีไซน์สุดล้ำต้องฟังให้จบเพราะรุ่นนี้อาจเป็นคำตอบที่คุณตามหา Poco X แปด Pro ห้า จี มาพร้อมหน้าจอ AMOLED ขนาด หกจุดเจ็ด นิ้วความละเอียด Full เอช ดี รองรับ refresh rate หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิรตซ์ ให้การแสดงผลที่ลื่นไหลและคมชัดสีสันสดใสเหมาะกับการเล่นเกมและดูหนังสุดๆตัวเครื่องดีไซน์โฉบเฉี่ยวด้วยขอบโค้งบางเฉียบและวัสดุพรีเมียมที่ให้สัมผัสหรูหรามีให้เลือกหลายสีที่สะท้อนสไตล์ของผู้ใช้ยุคใหม่ ภายในมาพร้อมชิปเซ็ต Snapdragon แปด Gen สาม ที่ให้ประสิทธิภาพแรงสุดในปี สองพันยี่สิบห้า รองรับการเล่นเกมกราฟิกสูงและการทำงานหลายอย่างพร้อมกันโดยไม่สะดุดมาพร้อมแรมสูงสุด สิบสอง จี บี และพื้นที่เก็บข้อมูลถึง ห้าร้อยสิบสอง จี บี ใช้งานได้อย่างจุใจไม่ต้องกลัวเต็มเร็วระบบระบายความร้อน Liquid Cool สองจุดศูนย์ ช่วยลดความร้อนระหว่างเล่นเกมหนักๆทำให้เครื่องทำงานได้เต็มประสิทธิภาพตลอดเวลา ในส่วนของกล้อง Poco X แปด Pro ห้า จี จัดเต็มด้วยกล้องหลัก สองร้อย ล้านพิกเซล ใช้เซ็นเซอร์ เอช พี สาม รองรับการถ่ายภาพในที่แสงน้อยได้อย่างยอดเยี่ยมพร้อมกล้องมุมกว้าง สิบหก ล้านพิกเซล และกล้องมาโคร ห้า ล้านพิกเซล ให้คุณสร้างสรรค์ภาพได้หลากหลายสไตล์กล้องหน้า สามสิบสอง ล้านพิกเซล ให้ภาพเซลฟี่คมชัดเหมือนมืออาชีพ พร้อมระบบ เอ ไอ ที่ช่วยปรับแสงและโทนสีให้อัตโนมัติ ด้านแบตเตอรี่ถือว่าเป็นอีกหนึ่งจุดเด่นด้วยความจุ ห้าพันห้าร้อย เอ็ม เอ เอช รองรับชาร์จเร็ว หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์ ที่สามารถชาร์จจาก ศูนย์ถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้ในเวลาประมาณ ยี่สิบ นาทีเท่านั้น ระบบปฏิบัติการ Android สิบห้า ครอบด้วย เอ็ม ไอ ยู สิบห้า สำหรับ Poco ทำงานรวดเร็วมีลูกเล่นมากมายและปรับแต่งได้ตามใจผู้ใช้รองรับ ห้า จี เต็มรูปแบบพร้อม Wi-Fi เจ็ด และ Bluetooth ห้าจุดสี่ เพื่อการเชื่อมต่อที่ล้ำสมัย เสียงลำโพงคู่สเตอริโอที่ปรับแต่งโดย Dolby Atmos ให้เสียงที่มีมิติและคมชัดทำให้การดูหนังและฟังเพลงเต็มอรรถรสมากยิ่งขึ้นนอกจากนี้ยังมาพร้อมเซ็นเซอร์แกนนิ้วใต้หน้าจอและมาตรฐานกันน้ำกันฝุ่น ไอ พี หกสิบแปด ที่ช่วยให้ใช้งานได้อย่างมั่นใจในทุกสถานการณ์ Poco X แปด Pro ห้า จี เป็นมือถือที่รวมทุกสิ่งที่คนรักเทคโนโลยีต้องการ